สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับก็จะเป็นบทเรียนที่สองนะครับ ผมจะมาสอนการทำการตลาดผ่านทาง เฟสบุ๊ค นะครับ ในหัวข้อเรื่อง สาม วิธีการนะครับ ที่เพื่อนๆนะครับ ไม่ควรทำการตลาดผ่านทาง เฟสบุ๊ค นะครับ มิฉะนั้นนะครับ จะทำให้เพื่อนๆนะครับ สูญเสียการสร้างรายได้อย่างมหาศาลเลยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เรามาชมกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมขอมา อธิบายเกี่ยวกับ เฟสบุ๊ค กันเล็กน้อยนะครับ ว่า มันควรจะใช้งานอะไรกันบ้างนะครับสำหรับคนมือใหม่ที่ยังไม่เคยรู้จัก เฟสบุ๊ค มาก่อนเลยละกันเนาะ โอเคนะครับ ไอ้ตรงที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าฟีดข่าวนะครับ ฟีดข่าวมันจะขึ้นได้ยังไง สมมติว่าเพื่อนๆนะครับ แอด ไปหาเพื่อนอีกคนนึงนะครับ แล้วเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยเขาโพสต์อะไรสักอย่างขึ้นมาเนี่ย มันก็จะอยู่ในหน้าฟีดข่าวนั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมขอบอกก่อนนะครับว่าฟีดข่าวนะครับ จะไม่โชว์ขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพื่อนของเพื่อนๆเนี่ยโพสต์กัน มันจะ ขึ้นมาเฉพาะ เพื่อนๆคนนั้นเนี่ย มีปฏิสัมพันธ์กับของเพื่อนๆนะครับ เช่นเพื่อนของเพื่อนๆคนนั้นเนี่ยเขามากดไลค์มากดแชร์หรือมาคอมเมนต์หน้าวอลของเพื่อนๆนะครับ คนที่มีปิดมีปฏิสัมพันธ์เยอะๆนะครับ ก็จะขึ้นมาในฟีดข่าวนั่นเองนะครับ เนาะก็อย่างอย่างคนนี้นะครับสกายดีสกายอินดี้เจเจนะครับเขาก็มากดไลค์ มาคอมเมนต์หน้าวอลของผมนะครับ แล้วตอนนี้เขาก็โพสต์บางสิ่งบางอย่างนะครับ ของหน้าวอลของเขาเนี่ย มันก็เลยเด้งขึ้นมาของหน้าฟีดข่าวของผมนั่นเองนะครับ เนาะ โอเค นะครับ ส่วนตรงด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า เป็นการเปิดกลุ่มต่างๆนะครับ สำหรับถ้าเพื่อนๆนะครับ อยู่ในกลุ่มเหล่านี้นะครับ ฟีดข่าวมันก็จะโผล่ขึ้นมาในนี้ด้วยนะครับ เช่น หารายได้เพิ่มงานออนไลน์ในเวลาว่างนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็น สิ่งเหล่านี้ได้ด้วยนะครับ ไอ้เพื่อนๆเห็นปุ่มรูปโล่ตรงนี้ไหมครับ ที่เห็น มีหมายเลขสองนะครับ ไอ้นี้จะเป็นปุ่มแจ้งเตือนนะครับ ก็คือ ข่าวใหม่ๆที่เพิ่งขึ้นมาอัปเดตล่าสุดนั่นเองนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถ ไป ดูข่าวใหม่ๆได้ปุ่มรูปโลกตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคไอไอส่วนปุ่มตรงนี้นะครับที่เป็นรูปกุญแจนี้นะครับก็เพื่อนๆสามารถ set up ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของเพื่อนๆได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะให้ใครเห็นฟีดข่าวของของเพื่อนๆได้บ้างนะครับหรือว่าไม่อยากให้ใครเนี่ยมาโพสต์อยู่หน้า wall ของเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถตั้งค่าตามตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วน ด้านขวามือนี้นะครับที่เขียนคำว่าสนับสนุนโดย นะครับแล้วก็จะมีโฆษณาตามต่างตามต่างๆตรงนี้นะครับก็จะเป็น คนที่เขาลงโฆษณานะครับแบบเสียเงิน pay per click นะครับของผ่านทาง Facebook นั่นเองนะครับ ก็ อย่าไปคลิกเล่นตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่สนใจจริงๆนะครับเพราะว่ามิฉะนั้นเนี่ยคนที่ลง โฆษณาผ่านทาง Facebook แบบ pay per click นะครับเขาก็จะเสียเงินแบบฟรีๆเลยนะครับ เนาะ โอเค ส่วนตรงข้างล่างด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับที่มีเขียนคำว่าบวกสร้างกลุ่มตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะตั้งกลุ่มหรือชมรมขึ้นมาหรือว่าอยากจะ ขายสินค้าอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับให้ลูกค้าของเพื่อนของเพื่อนๆเนี่ยมาดูได้นะครับก็สามารถตั้งกลุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ ถัดมาตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นช่องแชทนะครับเพื่อนๆสามารถไปพิมพ์กับเพื่อนของเพื่อนๆนะครับหรือว่าผู้ที่เข้ามาติดต่อเกี่ยวกับอยากจะซื้อสินค้าของเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆสามารถพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับหลักๆก็ เบสิกในการ ทำการตลาดผ่านทาง Facebook นะครับก็หลักๆก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะมาสอนว่า สิ่งที่เพื่อนๆนะครับไม่ควรโปรโมทผ่านทาง Facebook เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา มาดูกันเลยนะครับ โอเค สิ่งแรกที่เพื่อนๆไม่ควรทำนะครับก็คือการการสแปมนั่นเองนะครับเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับเขา สแปมก็คือเขาโพสต์สินค้าของเขานะครับมาหน้า wall ของคนอื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับแล้วคนคนนั้นเนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะมาซื้อสินค้าเหล่านั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผู้หญิงคนนี้นะครับทำให้คนที่ กำลังดูอยู่เนี่ยมาเกลียดชังแล้วเขาก็อาจจะบล็อก Facebook ของเพื่อนๆไปได้เลยนะครับแล้วคนกลุ่มเหล่านี้ครับที่เขามาแท็กมาสแปมนะครับเขาใช้วิธีการแอดเพื่อน โดยที่ ยังไม่รู้จักกันมาก่อนนั่นเองนะครับ แล้วแล้วผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คืออะไรบ้างนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับแอดมาเยอะๆนะครับ Facebook นะครับเขาก็จะคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นสแปมนะครับและเพื่อนๆนะครับก็อาจจะถูกบล็อกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ วิธีนี้นะครับไม่ควรทำนะครับ โอเค ถัดไปนะครับก็คือ เพื่อนๆนะครับไม่ควรที่จะไปรับจ้าง กดไลค์ นะครับ รับจ้างกดไลค์นี่คืออะไรก็คือรับจ้างให้ ให้ยอดไลค์ของของเพื่อนๆเนี่ยมันขึ้นมาเยอะๆเช่น สี่พัน คน ห้าพัน คน แปดพัน คนนะครับแต่คนกลุ่มเหล่านี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็น ลูกค้าของเพื่อนๆเขาไม่ได้สนใจในผลิตภัณฑ์ของเพื่อนๆแล้วเขาจะไปซื้อสินค้าของเพื่อนๆทำไมล่ะครับจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ย ไปทำการรับจ้างกดไลค์โดยเด็ดขาดนะครับ โอเค สิ่งที่สามนะครับที่เพื่อนๆนะครับไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งอีก อย่างหนึ่งก็คือ การ โพสต์โฆษณาในเฟซกลุ่มนะครับเพื่อนๆทราบไหมครับว่า คนที่โพสต์ในกลุ่มโฆษณาพวกนี้มันมี มันไม่ใช่เพื่อนๆนะครับขายสินค้า เป็นลูกค้าแค่คนเดียวนะครับ ยังมีอีกต้องหลายคนนะครับ ที่จะ มาแย่ง กันเป็นลูกค้า ของเพื่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ มันยังมีอีกประมาณสักหนึ่งร้อยธุรกิจ หนึ่งพัน ธุรกิจนะครับมาโพสต์ขายสินค้าอยู่ในเฟซกลุ่มต่างๆเหล่านี้นะครับเช่นวงธุรกิจธุรกิจขายตรง รวยด้วยงานออนไลน์สร้างรายได้ รายได้ออนไลน์ธุรกิจเครือข่ายประเทศไทย เหล่านี้เป็นต้นนะครับมันมีเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผู้คนเหล่านี้นะครับกว่าจะเห็น สินค้าของเพื่อนๆนะครับ มันก็ traffic มันจะก็จะเข้ามาน้อยไม่ใช่ อย่างมากมากนะครับก็ไม่เกินสักสิบคนนะครับที่จะมาดูเว็บของเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆจะขายสินค้า ได้ยังไงจริงไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะครับมาโพสต์เฟซกลุ่มนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมอยากจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆนะครับโพสต์ลงเฟซกลุ่ม มากกว่าหนึ่งร้อยกลุ่มขึ้นไปนะครับ Facebook เนี่ยอาจจะมองว่าเพื่อนๆนะครับเป็นสแปมนะครับแล้วอาจจะให้เพื่อนๆนะครับ ยกเลิกการใช้งานเป็นสมาชิกใน Facebook ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันมีความเสี่ยงเยอะมากเลยนะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่เพื่อนๆนะครับ ไม่ควรทำการตลาดผ่านทาง Facebook ไม่ควรทำอะไรบ้าง ผมขอทวนนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือไม่ควรไปสแปมหรือไปแท็กชาวบ้านเขานะครับ ข้อที่สองนะครับ ไม่ควรไปรับจ้างรับจ้างเพิ่มไลค์นะครับ ข้อที่สามนะครับ ไม่ควรที่จะไปโพสต์ Facebook ในกลุ่มต่างๆนะครับ ไม่ฉะนั้นนะครับ เพื่อนๆจะเกิดการสแปมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ บทเรียนที่สามนะครับว่าเราจะมีวิธีการหาทางออกในการโปรโมทผ่านทาง Facebook เนี่ย เพื่อนๆจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับบทเรียนวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ สวัสดีครับ